กับข้าวอีสานเฮาพี่น้อง ง่ายๆ ตำบักถั่วกับย่างหมูสามชั้นครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เดี๋ยวมาซิมกันครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมีเมนูมากินข้าวเช้าพี่น้อง มีว่าสิย่างหมูกับตำบักถั่วครับพี่น้อง ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ มา มา มาเบิ่งกันพี่น้อง ครับพี่น้อง จากที่ตำเครื่องแล้วครับผม ลงเลยครับ ซอสหอยลงไปพี่น้อง ซอสปรุงรส โอ้ย รสดีเบิดบาดพี่น้องเอ้ย ใส่รสดีจักหน่อย ขาดบ่ได้ครับ แป้งนัว อย่าลืม หมูนุ่มเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาครับ ครับ สูตรคนมักไหลครับผม แล้วก็คั่นพี่น้อง นะครับ หมักไว้จักครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ อันนี้เวลาก็ได้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง สิได้ที่แล้วมั้ง ถ่านผมก็ได้ที่แล้ว ครับพี่น้อง มือตะเขียบครับ ตะเขียบคนจนพี่น้อง <laughs> ขีบหมู อุ้ย โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง หอม ครับ รออีกจักหน่อยเฮาจะมาเบิ่งพี่น้อง ปิดฝาไว้ เหลืองครับพี่น้อง สวยงาม ครับย่างหมูเหลืองๆพี่น้องใส่กับตำหมกถั่วโอ้ยเข้ากันครับผมพี่น้องจังมาเบิ่งกันครับผม น้ำลายแตกเลยครับ เหลืองกำลังได้ที่ครับพี่น้องโอ้ยหอมครับ ไปพี่น้องจากที่เฮาได้รอย่างหมูให้มันสุกครับเฮาไปตำหมกถั่วเนาะพี่น้องเนาะจังสิบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ไป พี่น้องเฮาก็มาตำหมกถั่วเลยครับ ครับ ดีปีแห้งดีปีสดครับพี่น้อง หัวเทียมครับ
พอแล้ว
ตาลปีบครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องมากินกันครับผม ถั่วครับ ตำถั่วให้มันแหลกนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องจากตำถั่วแหลกแล้วครับก็ ใส่มะเขือ กระเทียมต่อเลยครับพี่น้อง นาวครับพี่น้องใส่ลงไป เปรี้ยวหวานครับ ครับพี่น้อง ได้ใส่เข้าไปละ ปลาร้าครับอย่าลืมปลาร้าปีใหม่ครับแซ่บ ครับพี่น้อง หนึ่งทัพพีครับผม ยังไม่เฮียตรงนี้พี่น้องเอ้ย ปลาครับ ปลาครึ่งทัพพี แป้งนัวครับขาดบ่ได้ ยั่วพี่น้องยั่ว ครับพี่น้อง ลงจานเลยครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ตำถั่วก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ย่างหมูก็เหลืองงามขนาดพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ กับข้าวอีสานเฮาพี่น้องง่ายๆตำบักถั่วกับย่างหมูสามชั้นครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เดี๋ยวมาชิมกันครับพี่น้อง เย้ นุ่มๆครับพี่น้องหอมครับ สุนัขของ คนมักไหลครับผม ไปไหลครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับตำถั่วครับผม ครับข้าวเหนียวฮ้อนครับพี่น้อง ไปแล้วครับกินข้าวซ้อมกันครับพี่น้อง ครับข้าวเหนียวฮ้อนครับพี่น้องไปครับกินข้าวซ้อมกันครับพี่น้อง